สวัสดีค่ะดีดีดี
สวัสดีค่ะอุ๊ย
ดีดีดี
เรื่องง่ายๆที่จะทำให้เรามีความสุขได้คือการสวัสดีพร้อมกันในโทนเสียงที่ใกล้เคียงกันค่ะคุณผู้ชม ว่าแต่ว่าพี่คะ
นี่
วันนี้พี่ฟังได้
คะ พี่ฟังไม่ค่อยได้ยิน
ถนัด พี่ฟังได้ถนัดและสวัสดีได้ตรงกันเพราะหูเอ็กซ์ตร้าของพี่หรือเปล่าคะ
เครื่อง เครื่องช่วยฟังของพี่
เกลียดการชิมมี่หู
นี่สายตาฉันดีเหรอเนอะวิธีการรับมือกับคนต่างชาติ
ไม่ใช่ ช่างติไม่ต่างชาติ
หูมาตาก็ไป <laughs> มารยาทกับการรับมือของคนติเก่ง
เริ่มกันที่วิธีการสังเกตคนต่างชาติก่อนนะคะ
ไม่ใช่ แกอย่าทำอย่างนี้
สังเกตคนช่างติ
ช่างติติด
คือบาง
ี
บางทีอ่ะมันเป็นแค่แบบบางคนเขาไม่ได้เป็นคนช่างติเขาอาจจะเฉพาะสถานการณ์แต่ไอ้คนช่างติเนี่ยมันจะมีวิธีพิเศษหรือมีความแบบพิเศษเฉพาะตัวนิดนึงที่เราจะสังเกตได้ง่าย
อืม อ่ะอย่างแรกเลย
เออ
คือเป็นมนุษย์ไม่อะไรก็ไม่ไว้ก่อนไม่
ไม่เว้ย
ไม่ไว้แก
เฮ้ยไม่
เอ้ยไม่ หรือไม่ก็พูดแบบพูดแต่เรื่องแย่ๆพูดแต่ ทำไมเป็นสิวแกอ้วนขึ้นป่ะทำไมกางเกงตึงๆไม่มีเรื่องด
คือทุกอย่างที่พูดออกมาเป็นเนกาทีฟหมดเลยไม่มีเรื่องดี
ีไม่มีเรื่องดีออกมาจากปาก
อันนี้นี่คือ แน่นอนร้อยทั้งร้อยเนี่ยข้าวไม่อร่อยก็ติ
เออ
แต่งตัวมาไม่เหมาะสมคือไม่เหมาะสมในสายตามันด้วยนะไม่ใช่ไม่เหมาะสมในความเป็นจริงด้วยนะ
เออไม่ได้เกี่ยว อย่างเช่นฉันใส่เสื้อหูนี้ก็จะมีบางคนที่แบบ
ทำไมอ่ะไม่สมวัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แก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 วันนี้แกเห็นคนนี้ป่ะ
คิดอะไรอ่ะถ่ายรูปมา ก่อนออกจากบ้านคิดอะไรอ่ะ
ไม่คิดไง
หยิบอะไรก่อนอ่ะเสื้อหรือกางเกง
หยิบอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับมึง <laughs> ทีนี้มันจะต้องเป็นคนคนที่เป็นแบบนี้เขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยคิดถึงคนอื่นไม่เคารพคนอื่นคือไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจหรือใจเขาใจเรา
อืม อืม อีกอย่างหนึ่งของคนที่ช่างติคือจะไม่เคารพความแตกต่าง
เออ
อย่างเช่นเห็นเขาอะสมมติว่าทุกวันนี้ความเป็นคนมีเท่ากันแต่พอเห็นแบบว่าผู้ชายเดินกับผู้ชายก็จะแบบเอ๊ะอะไรอ่ะ
ใช่ เอาตุ๊ดนี่
เออ แกไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาเว้ย
ไม่แล้วความชั่วมันไม่ได้แค่ว่าแค่นั้นนะไปใช้คำถามหรือคำพูดที่ละลาบละล้วงเกี่ยวกับชีวิตเขามากไปอีก
อืม
อย่างล่าสุดมีใครนะเราเห็นใครน้องเขื่อนน่ะที่เขาจะไปแต่งงาน
อ่าอ่าน้องเขื่อน
ใช่ไหมแล้วเขื่อนลงว่าชุดคำถามอ่ะพอนางลงคำถามใน ไอ จี ว่าอยากถามอะไรให้ถามมาเจอคำถามประเภทคุณเขื่อนเป็นรุกหรือรับ หรือแบบเออของแฟนฝรั่งใหญ่ไหม
ของแฟน ทำไมต้องรู้ก่อนทำไมต้องไปรู้ลึกกับเรื่องเหล่านั้นของเขา
เออ เราเห็นแล้วเราแบบ คืออุทานในใจว่า อย่างเงี้ยจริงๆอะคือแบบถ้าเป็นเราอะแล้วเราเจอคำถามนั้นพี่โอ้พี่ไม่รู้ว่าพี่น้องจะได้อะไรดีๆจากพี่ไปขนาดไหนอะคืออะไรที่ชั่วในชีวิตพี่ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาน้องได้หมดเลยพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
ดังมาก พี่จะ <laughs>
พี่จัดให้เลย
ทำไมต้องรู้
ทำไมต้องรู้นี่ไงคือเป็นคนที่ชอบแบบอยากรู้ในเรื่องที่ไม่ควรรู้หรือชอบติชอบเปรียบเทียบหรือไป
เน้นย้ำกับเรื่องที่รู้สึกว่าพูดออกไปแล้วจะทำให้คนคนนั้นโดนโจมตีได้ง่าย
อืม เออคือไม่รู้นะเราว่าคนแบบเนี้ยจริงๆแล้วถ้ามองย้อนไปอ่ะชีวิตเขาต้องมีอะไรคือต้องอาจจะเคยโดนแบบสบถกลด่ากดดันสมัยโตมาอะไรสักอย่างมันต้องมีปมอะไรสักเรื่องอ่ะไม่งั้นจะไม่ไปจิกคนอื่นต่อ
ซึ่งถามว่าจริงๆเป็นปัญหาของพวกเราไหมก็ไม่ใช่นะมันเป็นปัญหาของคุณที่ทุกคนมีปัญหาและมีปมมาเรามีหน้าที่แก้ปมของตัวเราเองไม่ใช่ว่าเราจะสามารถฉันมีปมแล้วก็เอามาแบบทับถมคนอื่นไม่ได้
ก็ไม่ จริงๆ ไม่ได้ไม่ได้
นะอันนี้ก็
เป็นวิธีการสปอตคนลูกอีช่างตินะคะก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้วิธีการที่เราเคยคุยกันน่ะว่าง่ายที่สุดอะเราแก้เขาไม่ได้
อืม
เพราะคนที่เป็นแบบนี้มันอยู่ในกมลสันดานน้องมันไม่ใช่แค่ลักษณะนิสัยแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะไปจิกกลด่าทุกคนหรือติหรือ
จี้
วิจารณ์วิจารณ์พูดให้เจ็บพูดให้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น
จิ๊ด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 อืม อ่ะ
มันอย่างที่บอกเราเราคิดว่าเขาคงจะต้องมีอะไรตั้งแต่แบบอดีตการนานมาแล้วล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องแก้ก็คือตัวเราที่จะรับมือกับเขาให้ได้ดีที่สุด
ชาติก่อน ค่ะ เนาะ
อืม
อย่างแรกยากแต่ก็ต้องฝึกก็คือฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอย่าไปเก็บเอามาใส่ใจให้มองข้ามข้ามฟังข้ามข้ามกระโดดข้ามแม่งไปเลยข้ามหัวไปเลยหมดเรื่อง
อืมแล้วก็แบบ
นี่แฮชแท็กยถาต้องกลับมา
จริง
ถ้ามีใครมาพูดอะไรอย่างเงี้ยให้นึกในใจแฮชแท็กยถาแล้วให้คิออกมา
เกลียดฉันเกลียดวิธีการนี้จริงๆแล้วเราจะดูสดใสแล้วใครก็ทำอะไรเราไม่ได้
แล้วเขาจะยิ่งหงุดหงิดเขาจะยิ่งหงุดหงิด
โอ๊ยเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้คิดหรอกนะบ้านไม่มีกระจก แล้วนึกในใจพอง
ข้าม ข้ามแม่งไปเลย
เออจริงๆจริงๆคือ
จริงไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม คือถ้าเราตัดได้อะเราอะจะเป็นคนที่สบายใจที่สุดแล้วคนที่พยายามจะติมันจะทุกข์
ฉันยังอ่านว่า ไม่มีใครเป็นคนต่างชาติ
ไม่เคยค่ะ <laughs> ช่างติ
ให้กรวดน้ำให้นิดนึงเพราะว่าพี่ว่าเขาก็ต้อง
ใช่ใช่
<laughs> ทำไมหูตั้งขนาดนี้ เขาคงต้องมีเหตุการณ์อะไรมา ซึ่งถามว่าถ้าเขาโอเคมันเป็นปัญหาของเขาที่ต้องแก้เราเราเอาใจช่วยเขากันแล้วกัน
จริง
เนาะ
เข้าใจเห็นใจเขา
อืม
ว่าจริงๆแล้วเขาต้องแบบเขาต้องทุกข์แหละคือคนที่สุขภาพจิตดีและชีวิตดีจริงๆนะ
จะไม่ attack คนอื่นใช่จะไม่ทำร้ายคนอื่น
ที่ดีจริงจะไม่จะไม่จะไม่มานั่งแบบจิกคนอื่นหรือว่า
ใช่
เอาเวลาทั้งหมดที่มีหรือพลังงานทั้งหมดที่มีอ่ะมาโฟกัสกับเรื่องชั่วๆเขาจะแบบเออจิตใจดีทำแต่เรื่องดีๆอยากให้คนอื่นรู้สึกดีไงแต่เราต้องสงสารคนแบบนี้มากๆว่าเนี่ยมีปัญหา
อืม ใช่ อืม
บ้านไม่รักอะไรเนี่ยแหละมันต้องมีอะไรสักอย่างหรือแบบทำให้ชีวิตผกผันมาเป็นคนที่ bitter
คือเขามีความขม
ขม อืม มาละเรียกแม่เลยอ่ะ
เอ อ
จริงๆแม่
คนหรือแกงจืดมะระอะนะ
สวัสดีเป็นแบบลูกมาละแม่ ขมมาก แม่ จริงๆมันต้อง bitter มากพี่เรียกคนแบบนี้ว่ามะละเดินได้
มะระ
มาละ
น่ารักเนาะ
มาละ
เออให้ลองให้มองหน้ามันแล้วคิดมะระให้เรียกว่ามะระ
อย่างเงี้ย แล้วก็
นะ
ข้อแรกเนี่ยต้องเป็นพวกที่ ไม่โตอ่ะคือ นี่นางฉาในละครที่แบบ เนี่ยแหละอย่างเงี้ยเบะมาเป็นพี่กิ๊กสุวัตนีเลย เนี่ยนึกออกมา <laughs> แกทำได้ด้วยหนูทำไม่เป็น หนูคว่ำไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ <laughs> เนี่ยคือเขาต้องแบบเขาต้องไม่โตอ่ะให้คิดไปเลยว่าแบบโอ้ยเล่นกับเด็กเมื่อวานซืน
เออ
<laughs> หรือแบบนี่เรารักหมานะแต่เราขอใช้นิดนึงเล่นกับหมาหมาเลียปากอะอย่างเงี้ยเออจริงๆแบบปล่อยไปเล่น
อืมคิดซะว่าเล่นกับเด็กเนี่ยเด็กอายุแบบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบหกปีผ่านไปทำอะไรพี่ไม่ได้เลยเหรอคะ
เออจริงๆทำอะไรพี่ไม่ได้เลยพี่ไม่ได้โตขึ้นเลย
เอออีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนแบบโคตรไม่มั่นใจในตัวเองไม่รักตัวเองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยนั่นคือการที่เขาจะทางเดียวที่เขาจะรู้สึกดีกับตัวเองได้คือการเหยียบคนอื่นขึ้นไป
เออจริงจริงจริง อืม ใช่คือมองไม่เห็นตัวเองหรอกแต่มองเห็นทุกอย่างที่ผิดของคนอื่นหรือว่ามันเป็นเรื่องที่กินใจของตนนะอาที่สมมุติว่า
อืม
อีเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำสวยมากเลยฟิลิปปินส์ full turn เนี่ย
ฟิลิปปินส์ slow mo turn
เออคือแบบแหมเหมือนกระเทยเนาะอ้าว คือแบบ กระจกให้ นี่ให้เอาสิส่องสิส่องอย่างเงี้ยคืออยากจะ
เออ
คือแสดงว่าตัวเองอ่ะดูเขาแล้วเอาไป compare แล้วรู้สึกว่าอยากจะหาข้อด้อยของมนุษย์คนนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น
ซึ่งหายากมากเออทั้งนั้นที่เขาดีไปหมด
อืม
มี
นิด
ไปจี้ ตรงนั้นน่ะ
อืม หรือแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้ใครชอบโพสต์แบบไปทะเลใส่ชุดว่ายน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยหล่อนไม่ได้ไงพอเขาใส่ก็หืม
อวบนะ
ดำจ้ะอย่างเงี้ยไปเรื่องอื่นนะไม่ได้เออคือ
มั่นใจนะคะ
คือมันเป็นเรื่องที่บางทีเอามากลบข้อด้อยของตัวเองเวลาเราฟังเราก็ให้คิดในใจว่าอืมโอเคคงมีอะไรในใจแหละเนาะ
อืม
เราจะได้ดีลกับเขาได้แล้วไม่ไปรู้สึกรู้สาตามเขาไม่บ้าไปตามเขาแห่แหนไปตามเขา
อย่าสวนกลับไปด้วยวิธีการเดียวกัน เพราะมันไม่มีประโยชน์ใดๆเลยอะจริงๆ
อืมแต่บางทีบางช่วงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อันนี้ต้องยอมรับนะบางช่วง
ให้เริ่มต้นจากแหมก่อนมะเอาแหมบอกว่าแหม
แหม
เนาะแหมไปให้ถึงดาวอังคารเลยอะแหม
แหม แล้วก็ คิด
ถ้าสองสอง step นี้แล้วยังไม่ได้อะว่ายะถาแหมคิไปก่อน
เออ แล้วทำแหมคิเปล่า
เออยะถาแหมคิเป็นวิธีการของเรานะเหมือนคาถาเป็นคาถาของเราที่พวกพี่ให้ยะถาแหมคิ
คติของเรา แหม คิ
นะเผื่อมันจะแบบอารมณ์ดีในส่วนของเราออกไปได้อ่า
จะดีขึ้นจะดีขึ้น เอ อเอาจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันก็มันก็เป็นบททดสอบเราเหมือนกันนะพี่คล้ายๆว่าเหมือนแบบเขาก็สอนเราเหมือนกันนะให้เราใจเย็นลงอ่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตอบโต้เราก็เป็นเหมือนเขาเท่านั้นเอง
อืม อืม
ตัดสินกันไปตัดสินกันมาติกันไปติกันมาด่ากันไปด่ากันมาก็เวลาเจออะไรพวกเนี้ยให้ถอยตัวเองออกมานิดนึงถอดร่างออกมานิดนึงถอดร่างออกมาแล้วแบบลองดูจากแบบว่ามุมสูงแล้วลอยตัวขึ้นมาแล้วอย่าเกลือกลั้วเนาะ
ใช่
อืม
ก็นี่ไงชอบชอบชอบคำพูดของท่านพุทธทาสน่ะ
อ่าอ่า
อ่าขอโค้ดนิดนึงนะคะ
โค้ดค่ะ
เขาว่าเราจริงก็ไม่ต้องโกรธเขาเพราะว่าเป็นเรื่องจริง
อืม
เขาว่าเราไม่จริงก็ไม่ต้องโกรธเขาเพราะมันไม่จริง
แค่นั้นเองอ่ะ
เออคือมัน simple นะ
ซึ่งยากมาก
simple แต่ยากเพราะว่าบางทีอะเราซึ่งเป็นปุถุชนธรรมดาที่ยังไม่สามารถตัดรักโลภโกรธหลงออกไปได้เนี่ยเรามีอารมณ์ร่วมไงกับสิ่งที่เขาพูดมาเราจะรู้สึกแบบอินอะไม่นะอยาก
ค่ะ อ่า อืม ใช่
defend ตัวเองอยากปกป้องตัวเองเว้ยว่าแบบไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
อ่า
ว่าดำใช่ไหมโถอีเตี้ย <laughs> เอ้าทำไมจะต้องแบบเบิ้ลเครื่องใส่กันไปมาไงคือมันมันยากไงคือเราเข้าใจไม่ใช่ว่าสองพี่แบบนิพพานแล้วสามารถที่จะแบบ
อ๋อ แต่เออ ใช่ อ๋อไม่จ้ะไม่จ้ะ
ขี้ได้ตลอดเวลาโอ้พี่ด่ากลับปล่อยไป
อ่า
แต่คือมันต้องกรองมาก่อนว่าทำยังไงให้มัน ไม่เป็นเวลเดียวกับเขาอะ
อืม
ไม่รู้สึกว่ามึงด่ามาใช่ไหมกูด่ากลับ
อืม
อย่างเงี้ยคือเป็นการไม่เราไม่มีใครได้อะไรจากเรื่องทั้งหมดนี้ถ้าเราจะพูดกลับกับเขาเราสามารถที่จะสอนหรือบอกอะไรเขาได้ไหมให้เขาเปลี่ยนวิธีคิดคือถ้าเราไปตามเกมของคนที่ใส่อารมณ์มามันก็จะมีแต่อารมณ์เต็มหมดแล้วแล้วเราก็ขุ่นเอง
ใช่ ถูก
เพราะเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้การใส่อารมณ์ซึ่งกันและกันบางทีไม่ใช่การใส่อารมณ์ซึ่งหน้าด้วยไงมันเป็นการใส่อารมณ์ด้วย message ด้วย text ด้วยคอมเมนต์ด้วยความบ้าคลั่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะพอเราขึ้นอ่ะอีกคนนั้นไม่เห็นนะ
อืมเราขึ้นของเราอยู่จริง
เขาไม่ได้รับรู้เราขึ้นของเราอยู่คนเดียวนะแล้วเราขุ่นเองเป็นก้อนใหญ่ๆที่แบบ นี่แม่ง สิ่งเลยคือเรียกว่าก็เดิน แล้วคนข้างๆกลายเป็นว่าคนข้างๆต้องมาแบบ
จะโดน
จะซวย
พี่เปิ้ลจะบอกว่าตอนเนี้ยคนที่โดนคือพี่
เออจริงๆ
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยในก้อนดำๆที่อยู่ข้างๆนั้นคือเป็นก้อนดำๆที่ส่งผลกระทบเฉพาะคนรอบๆข้างเท่านั้น
อืม คนที่อยู่รอบๆเรา
อีกอย่างหนึ่งแยกให้ออกว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความคิดเห็นของเขาไม่ใช่เรื่องจริงของเราเลย
อืม
การที่เขาบอกว่าเราอ้วนดำถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอ้วนดำก็กลับไปที่ท่านพุทธทาสภิกขุที่บอกว่าก็ไม่ต้องไปโกรธเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง
มันไม่จริงไง
แต่ถ้าเราอ้วนดำจริงๆก็ไม่ต้องไปโกรธเพราะเราก็อ้วนดำจริงๆอ่ะก็ถ้าไม่อยากอ้วนดำก็ทำตัวเองให้ไม่อ้วนดำ
โอ้เพราะมันเป็นเรื่องจริง จริงเอออันนี้ดีอันนี้ดีจริงเพราะว่าอ้าวก็ถ้าถ้าโดนแล้วมันเป็นเรื่องจริงก็มันเป็นเรื่องจริงไง
เออ ก็มันเป็นเรื่องจริงอ้าวแก้ไหมอ้าวแต่ถ้าเราไม่ได้อ้วนดำมองมากู
จะโกรธอะไร
happy ดีกู happy อย่างงี้
ก็ไม่จริงไงก็คือของมึง
ก็ไม่ต้องจริงก็ไม่ก็ไม่ต้องโกรธ
เออ
แค่นั้นนี่คืออ่ะ
เออ simple
สุดท้ายพี่ว่าเราต้องฝึกตัวเองเว้ย
อืม
อ่ะอย่างเช่นอ่ะอันนี้คืออะไร
มือ
อ่ะมือ
อ่า
นี่คือถ้าคนทั่วๆไปเงี้ยก็จะบอกว่าเนี่ยคือมือแต่ถ้าคนที่ปฏิบัติจริงๆนี่คือเห็นหนอ
อ่า อ๋อ
ไม่ได้ตัดสินว่านี่คือมือนี่คือเท้านี่คืออะไรทั้งสิ้น
คือเห็นเห็น
แต่อยู่กับตัวเราว่าเราเห็น
อ่า
เห็นแล้วก็ปล่อยไปไม่ต้องไปมีตัดสินว่านี่คือมือนี่คือมือจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันทุกอย่างมันคือเรื่องทุกอย่างคือเรื่องสมมุติ
สร้างขึ้น
ทุกอย่างคือเรื่องสมมุติขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นอะไรปุ๊บบอกตัวเองเห็นหนอเมื่อหนอจบเป็นอดีตไปแล้ว
อืม อืม
ผ่านไปเลยไม่ต้องไปฝึกไม่ต้องทำแบบฝึกหัดในการที่จะไปตัดสินว่า
มือเนาะ
มือเนาะ
ทำเล็บยัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออเออมันจะอ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ทำไมมี เนี่ยมันแล้วมันจะเริ่มต่อนึกออกปะให้บางทีเห็นอะไรที่เราให้พูดกับตัวเองเป็นแฮชแท็กเลยว่าเห็นหนอแล้วผ่านเลยหนอคือตัดปัจจุบันทันทีเป็นอดีตทันทีเลย
I see อืม อืม อืม
เวลาใครมาพูดจาคำพูดนั้นคือคำสมมุติท่องไว้ว่ายินหนอ
อืม
แล้วผ่านเลย
เออเปรี้ยว
อืมธรรมะเปรี้ยวนะจ๊ะ
ธรรมะเก๋นะจริงๆแล้วอะ
ธรรมะคือเปรี้ยวที่สุดเวลามีคำพูดเหล่านี้มาอะยินหนอ move on
ยินหนอช้อปปิ้งแล้วเด้อ
เอออย่างเงี้ยถู
<laughs> ไม่ว่าง
ก รูดปรืดหนอรูดปรืดหนอต่อเลยไม่ต้องไปคิด
อ้วน เออ อ้วนดำจะไปซื้อเกงแล้วบายอย่างนี้เลย
เออ ก็นี่แหละประมาณนี้ก็คือเวลามองอะไรได้ยินอะไรอ่ะอยู่กับตัวเองว่าเราเห็นเราได้ยินแล้วพอแต่ไม่ต้องไปถ้าเริ่มว่าได้ยินอะไรเห็นอะไรนั่นคือ
อืม
step แรกของการไปตัดสิน
นั่นไง
อืม
ส่วนคนที่อาจจะไม่รู้ตัวว่าเป็นคนที่ judgmental หรือเป็นคนช่างติช่างตัดสินตัวเอง
อืม
ลองถอยกลับมามองนะคะ ว่าบางทีเนี่ยเราพูดเยอะไปไหม
อืม
คือมันแค่นั้นเลยนะ มันไม่ได้ต้องคิดต่อไปด้วยซ้ำว่าพูดอะไร
จริง
ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้กูพูดมากไปแล้วเว้ย
มันรู้สึกตัวนะมันได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันจะอ้วก
มันรู้สึกมันรู้มันได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันแบบเนี้ยกลับมาคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองถ้าเกิดสมมุติคุณมีติ่งในใจหลังดู episode นี้ว่าหรือนั่นคือฉัน
อืมอืมอืม
หรือให้ซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วคิดว่าถ้าคุณเอ๊ะหรือว่า
ใช่
ให้เริ่มแบบค่อยๆแบบ รู้จักตัวเองแล้วค่่อยๆหยุดตัวเองให้ได้ว่าบางทีแหมคันปากอยากพูดถึงจังเลยอะเนี่ยกระโปรงตัวนี้ใส่มาได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยอยากพูดหยุดเราไม่พูดก็ไม่มีใครตายจริงๆเออไม่พูด
ใช อืม อืมอืมอืม จริงไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตายไม่มีใครเป็นอะไรในเรื่องทั้งหมดนี้
อาจจะมีคน happy มากขึ้น
จริงลองดูถ้าเกิดมีแค่เอ๊ะในใจนิดเดียวว่าหรือเราเป็นคนช่างติเกินไปให้คิดเลยว่าเราเป็นให้ลองดูแล้วก็ค่อยๆแบบเห็นเนาะเออเห็นหนอ
เออไปจ้าไปต่อจ้า
เออ เออ
แล้วคือแบบ
ใช้ได้สองทางเลยนะเห็นหนอเนี่ย
ใช่เห็นหนอ แล้วก็ สะบัดหนอสะบัดต่อไม่รอแล้วนะหนอ
<laughs>
คือบางคนน่ะ ชอบแล้วไปหลงอยู่กับวังวนของความว่าการที่ฉันเป็นคนอย่างเงี้ยคนน่ะก็ก็จะแบบกลัวฉันฉันไม่เข้าใจคนเหล่านี้ที่รู้สึกว่าแกมันกลัวฉันแหละเป็นนะบางคนน่ะ
เป็นการสร้างอำนาจในทางที่ผิดนะคนกลัวไม่ได้แปลว่าดีนะ
ใช่เขาไม่ได้แล้วประเด็นคือเขาไม่ได้กลัวเขารำคาญ
เออเขาเบื่อ
เขาเบื่อแล้วคนเหล่านี้ไม่มีใครอยากคบเพราะว่ามันมีแต่มันคือก้อนพลังงานลบที่แบบเหนื่อย
ลองไปดูดีๆนะว่าคน unfriend เยอะไหมเพื่อนที่มีอยู่จำนวนนึงอ่ะยังมีอยู่จำนวนนั้นจริงหรือเปล่า
อืม หรือคือ หรืออยู่แต่เขาไม่ค่อยคอมเมนต์เพราะว่าเขา unfollow ไปแล้ว
มี toxic toxic
สมัยนี้มันท็อกอะไรที่เป็น toxic ไม่ว่าจะด้วยทางใดทางหนึ่งตัดออกไปเลย
เพราะว่าเราคิดว่าไม่มีใครอยากอยู่ในสังคมหรือใน environment ที่มันแบบ toxic หรือว่า negative คือแบบลบไปหมดทุกอย่างลบพูดกันแต่เรื่องลบๆความรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยก็ดูทั้งตัวเราแล้วก็สังเกตด้วยว่าในรอบๆตัวเราเนี่ยถ้ามีคนแบบนี้เราจะหาวิธีหลีกเลี่ยงหรือว่ารับมือกับเขาได้อย่างไรให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างโอเคที่สุด
อืม อืม ใช่สุดท้ายก็คือเมตตานะถ้าเจอโมเมเป็นไง
ก็ถ้าไหวก็จะแบบ <laughs> แล้วก็ไปยิ้มเย็นให้ทีนึง
เออถ้าแบบบางทีนะก็ถามพี่ถามจริงๆนะเป็นอะไร
<laughs> ชอบชอบ
พี่ถามพี่ไม่เข้าใจคนเหล่านี้
ไหวไหม
เป็นอะไรทำไมชอบพูดแต่เรื่องอย่างนี้
อืม
บางทีถามเลยนะเขาไม่รู้ตัวเราต้องแบบเป็นอะไรถ้าสนิทกันพอหรืออะไรเงี้ย
เป็นแม่เราไงไม่สบายหรือเปล่า เก๋กว่าสุดาพูดเลยเป็นอะไรโอเคไหม
บางเออเป็นอะไรบางทีถามไปเลย นี่มีอะไรดีพูดออกมาสิสองอย่างไป มองแล้วพูดอ่ะลองฝึกฝึกพูดมีอะไรดี
<laughs> หาสิหาหา
ต่างหูมะสีลิปสติกอะไรก็ได้พูดออกมาพูดเรื่องดีๆพูดออกมาพูดออกมา
เราอยากจะเป็นจิตแพทย์บ้างเหมือนกันนะแต่เราเรียนไม่จบ <laughs>
เราไม่มีความอดทน
เราไม่มีความอดทนพอเราคิดว่าเราฟังแล้วเราไม่สามารถแยกตัวออกมาได้
นั่นแหละ อ่า
พี่ก็จะพยายามนะคะช่วยเต็มที่แต่
จ้ะ
น้องก็ต้องแบบนะจิตใจมั่นคงและแข็งแกร่งในการที่จะสู้กับคนเหล่านี้ให้ได้พี่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะถ้าสมมุติมีคน
ใช่
toxic ที่ทำงานแบบนี้หรือที่เรียนหรือที่บ้านหรืออะไรเงี้ย
ยะถาแหมคินะ
แค่ถามแหมคิโอเคอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด
ฝากไว้
subscribe สตรีมีคลาสนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ